นะคะ ไปหาบุญรอดมือสิไปส่งลูกสาวหาบุญรอดค่ะ ไปทำงานค่ะเมื่อได้ไปเที่ยวดอกไปงาน แต่สิ่งนี้นัดกับบุญรอดอยู่ สิ่งนี้นัดกับบุญรอดอยู่ไปดินเนอร์ดินเหนียวที่ไหนดีเนาะ
เอากับอันความรักกันยุ่ใส่กับไปหาตัว ย้อนวัยอดีตแหมอยุ่แถวน้องประจักษ์เหรอ ว่า
เออ
อยู่แถวน้องประจักษ์หรือว่าอยู่แถวอันซอยไหนซอยซอยกัดเต้ยซอยกินกับว่าไปตัวพบพบรักกันอยู่อาชิงะกับไปตัว
งานทุ่ง
ไปงะใส่แก่ไหน ฮะ
โอ้ย
สนามงานทุ่ง
สีอะไร สนาม
ฮะ
สนามจุ่มสีเมืองบ่
เออยูทู
กลางหัวบ่
ยูทูสีเมือง ไปงะใส่ยุ
เอ๊ะ มือมือจะไปส่งน้ำอ้อยน้ำอ้อยกับน้องใบเตย
ยวน ยุส
ก็จะแวะไปทำงานด้วย อืม
ไปงะกันยุสถาบันไหนฮะ
โอ้ย อย่ามาพูดนะอย่าพูดถึงสถาบันสิ เสียซื่อเสียคุณยายหิวข้าวกินข้าว
ยังนั่นเอาไว้หิวเขาว่าไอติมเขารู้สึกว่า
จะไปแถวงานทุ่ง
มาค่ะ
มาแม่มานั่งนี่ได้
มาครับทุกคนสวัสดี
มาเลย มามาสวัสดีค่ะทำงานนั่งนั่งมานั่ง
สวัสดี สวัสดีสี่พันท่านครับสวัสดีสี่พันท่านครับ
คุณแม่นั่งตรงนี้ลูกเออเอานั่งอยู่ไปน้ำกัน
สวัสดีสี่พันท่านเด้
บังปะ
อสู่ผู้สู่คนนะครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
บังไหม ยิงเอา กินร่วมแซวกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อแม่ๆเด้อใครเข้ามานะครับ
กล้องมันซูมไม่ได้ทุกคนค่ะว่าซื้อเครื่องไม้ไงก็ดีอยู่พบรักพี่น้องไปจากบัดนี้สแต็กเพนพบรักนะไปจากเลย
เอาโทรศัพท์ขยับมาอีก
เอาโทรศัพท์มาอีก
สวัสดีสี่พัน ไอ
เสียงมันบ่หอด
ขยับมาอีกเร็วๆคนสวยใบเตยมา
ใบเตยขยับมาอีก ถ้าพวกเราสองคนอาจจะไปนั่งน้ำกันเนี่ย
แม่นกไปส่งนาฬิกาหรือยังค
นั่งกันนั่ง
อ๋อ
ะ
กัน
คุณแม่ก็มารับที่ขอนแก่นนี่แหละค่ะ แล้วยังแฟนมา
น่ารักทั้งครอบครัวเลยขยับเข้ามาอีก
เออเออ เออ
เอาเข้ามาอีก
เอาตู้นั้นไปจะไม่กินนี่แม่
เอาเข้ามาอีกเอ
จะเห็นมันเราจังจะกินน้ำพอแล้วเออ
อ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอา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 แค่นั้นนะ
ใบเตย
เย็นนกมา
เอาตู้บ้านพวกเรา เนาะตรวจสนิท
กินเขาด้วยแม่
สวัสดีครับไม่ต้องเขาอันนั้นก็ได้เสียงให้พี่
บ่เขาก็ได้บ่เขาก็ได้
เขาไม่ได้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาแม่พยายามมาหอดกันนะ
เออเห็นมั้ย
เดี๋ยวพี่สิบีตา
เอายายนวลกินยายนกเข้าไป
เอาเข้าไป เออมันมันอื้อมันสิไปส่งลูกน้องใบเตยกับน้องน้ำอ้อยก็สิไป อันถ้าเราไปดินเนอร์ดินเหนียวน้ำใดดีเนาะบุญรอดนี่เนาะ
อืม
พบรักกันที่ไหนวะจ้านี่อุ้ยมึงอย่าบอกสิ
ก็ว่า
เดี๋ยวลูกกูได้ยินเดี๋ยวลูกกูมีปมได้
กำลังว่ามีแล้วขยับกล่องเขามาเนี่ยมา
โอ้
ยายนกมานั่งกินอยู่ในเรื่องเนี่ยไปที่ไป ยังไม่นั่งที่เออไป
ซื้อกล้องไหนที่มันเห็นหลายคนนี่เด้อ กล้องมันสีบ่ไหว
แบบเรียวสวัสดีครับห้าพันครับ
เรียวๆเลย เอ๊ะฝากแค่ไหนจ้าฝากแค่มุเจ้าบ่ต้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
มุข่อยอยู่นอกบ้านมุเจ้าบ่ต้องห่วงดอกเขาไปฝากสินบนเขาไปตีสนิทหมดแล้วแถวนี่
เออ
เขาไปตีสนิทหมดเลย
เออ
ข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าเขาไปว่างระเบิดไปหมดแล้ว
เออ
มุ้ยไผไก่นี้ก็ข่อย
อืม
ซอยนี่ข่อยคุ้มแล้ว
อืม
แม่นบ่คุ้มมือในบ่ใหญ่เอาฟรีบ่ได้
มืออื่นออฟฟิศย้ายด่วน
ย้ายด่วนมาสิว่าเด้
อ่านะครับ
เสียงดังเนาะพรุ่งนี้ก็จะไปส่งเด็กๆหาบุญรอดก็ไปในนามพ่อกับแม่ บอกจังใดมาพบรักกันอยู่ใส่ที่ตีบุษมีผมได้เลย
เอาพ่อแมน
เออ
เดี๋ยวต้องที่ตั้งใจกินครับเนี่ย
เนี่ยนวลหิวเข่าว
เออหน่อยไม่เยอะ
เอาเรากินข้าวเราทานกินข้าวแต่มาหัน
มาม่าเจ้าข้าวแรงจากข้าวแรงกินเสร็จก็จะ
นี่นั่น
อ่ามีเรื่องเล่าสู่กันฟังเจ้าอะไรเอาไปเลย
อ่านแบบไงจะอ่านคอมเมนต์สวัสดีครับ
มาม่า
โอ้ยน้ำลายไหลอยากกินตำบักฮวงมากครับมากินตำบักฮวง
อืม
เออเขาบอกว่าแม่โนพ่อบุญรอดขับรถป้ายแดงนะคะเขาบอก
เอาถุงผักให้แม่หน่อยมันตัว
แม่น้องบิ๊กหน้าเด็กแท
อื้ ม
เออ
ลิปสติกมันตรวจนอนเว้นมันก็ตื่นมาพักผ่อนไง
แต่แสบคักเขาบอกมาเด้อครับสุขุสุคน
อันนี้คอหมูย่างไหม
คอหมูย่างใช่พี่น้อง
เอาเลยแม่กินเลย
คุณยายถึงไหม คอหมูย่างเบิ้งพี่น้องคอหมูย่างมาเด้อมากินน้ำกัน
จังบาทเส้นมาบอก
ให้มุเจ้าหัวโลด
ซื้อมาแล้ว ซื้อมาเอาถุงมาพี่ลูก
เอาหมูมาลุง
ถุงผักถุงผัก
อืมเอามามา
อ่านะครับ
อืม
ยายก็มันเป็นได้แซ่บ
อืม
ตุ่มโฮมกันพี่น้องมาเบิ้งกินข้าวมาเบิ้งกันกินข้าวนี่นะแซ่บแซ่บพี่น้อง
มามา คอหมูย่างแล้วพรุ่งนี้จะ
เนี่ยผักอันนี้แม่
ย่างคอหมูอุ้ยอ้ายเหรอ อืมอยาก
ซื้อมาตั้งหมู่บ้าน
อืมมากระเจี๊ยบพระเจ้ามากระเจี๊ยบ
ซื้อมาเมื่อวานนี้แม่แซ่
อืม
อ่านคอมเมนต์หน่อยเว้ย
บแซ่บ
โอเคโอ
คอยได้แว่นตาไปแล้วมาหนึ่งอ่านคอมเมนต์เลย
แชร์ให้แล้วนะคะเขาบอก
ขอบคุณจ้า
อืม
ขอบคุณมากเลยเอาไม่แกเหมือนแม่ ขายยม
อันเต้าหู้เต้าหู้แซ่บ
อืม
แซ่บครับพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
แล้วก็มีปลาเผานะคะปลาเผาเด้อนี่แซ่บครับ
อันไหนก่อนสั่งแค่เด็กจะบอกมีเส้นมันกุหลาบระบาดเดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวว่า
แมน บ่แมน หูจักเบิร์ดละแบบนี้บ่ว่าจะเป็นร้านกับโคงกับเผา
โลตัส โลตัสเซเว่น
โลตัสเซเว่นร้านไหนอีกร้านรวมไปถึงร้านซ่อมรถหูจักเบิร์ด สั่งสัมพันธไมตรี
ห้อม
สวัสดีจ้าเยนนวลแม่นกอุ้ยอ้ายสวัสดีคร
คุณยายัคุยกับเอฟ
บสวัสดีครับ
ซี หน่อย
โอ้หาพันคนแล้ว สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยเมื่อนี้นะครับเรามากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาแต่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าทำไมช่วงเนี้ยย่านกเป็นผอมๆลงย่านกไปทำอะไรมา
อืม อืม
ย่านกไปทำอะไรมา บอกพี่น้องให้ฟังว่า
กินก่อนเดี๋ยวบอกไป
อ่ะ บอกให้พี่น้องฟังว่าไปทำอะไรมาทำไมถึงน้ำหนักลดลงและทำไมถึงสวยขึ้นอ่า ไปไปเฮ็ดเขาคลินิกบ่ เดี๋ยวพี่เป็นพรีเซนเตอร์คลินิกไหนเขาบ่
เพิ่นว่ากินหลายๆคือจอยแล้วอ่ะ
บอง
อ่า
อืม
กินแล้วก็ด่วนวะ
เป็นพรีเซน
อืมกินหลายแล้วกินหลายแม่แต่ว่าจอยแม่
ไม่บ่ได้บ่ได้จอยเลยแต่กระดูกเขาจอยก็ตะกอนหลาย
อืม
อ่า
สี่กิโลแล้วลง
สี่กิโลแล้ว
สี่กิโลแล้ว
อ่า
ถ้ากินของแซ่บๆนะ
อืม
กินกินอาหารก็ไม่ค่อยได้กินเยอะหรอช่วงนี้
มันไม่หิว
ไม่หิว
มันไม่หิว ด้วยว่าเขาตื่นขึ้นมาเขากินบางทีอันนี้ก็ว่าตรงๆกับตัว
อืม
บางทีเขาก็กินโกโก้เอ้ยโกโก้ไม่ค่อยกินเพราะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่จะกินเน้นหรือว่า
อ่า
กาแฟกาแฟตอนเช้าจะกินกาแฟเพราะว่าในระหว่างระหว่างวันมันจะได้ดีดนะ
อ่ะฮะ อ่า
มันจะได้แบบเห็นเพีย
อือหือ
ก่อนนอน ชาเขียว
อ่า
ชาเขียวก่อนนอนก็จะกินเพราะว่าอย่างบางคนจะกินทั้งสองซองก็จะกินยาละซองตอนเช้ากาแฟตอนเย็นโกโก้
อ่า อ่า
แล้วก็ตื่นเช้ามาเขากับปล่อยมันออกเหมือนเนาะ
อ่าฮะ
ก็คือว่าคอยบ่ค่อยหิวข้าว
เออ
อันนี้เรื่องจริงเคยเห็นฉันกินข้าวพร่ำเพรื่อไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อย
ไม่เคยเห็นเพราะว่าแทบจะบ่นั่งกินข้าวกับหมูเลย
อืม อืม
มันมันบ่อยากแม่มูเจ้าต้องมากินน้ำไม่หลายเอาแล้ว
กาแฟพวก
เมียนมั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 นบ่อยากมันมันเป็นแบบจังไดล่ะมันก็ดีมากแล้วเพราะน้ำหนักตอนนี้สี่กิโลนะคะ
อืม
ลงสี่กิโลเรียบร้อยแล้วแต่ส่วนหนึ่งของมันใหญ่เพราะว่าเขามีพุงมันย้อยแต่เราก็ออกกำลังกายไอ้ตัวนี้มันหายไปแต่เราชั่งน้ำหนักน้ำหนักเราลงจริงลงอีเลียนี่คอยทดลองมาเองเลยแต่ก็ไม่มีทางเปลี่ยนใจ
อ่า อืม อืม
ก็คือยังอยู่กับดาริตะชาชาเขียวตอนนี้พอติดใจชาเขียวกับกาแฟโกโก้กินเป็นบางครั้งอันนี้ปะตัวโกโก้พอจะกินย่ามที่กาแฟเบิร์ดหรือโกโก้เอ้ยหรือชาเอ่อกาแฟหรือชาเขียวเบิร์ดเท่านั้น
อืม อืมอืม อ่า
ถึงจะกินโกโก้ บางคนชอบไม่เหมือนกันเขาจะชอบกาแฟหลายกว่า
อ่า
ชาเขียวมากกว่าแล้วก็สังเกตแล้วคือตัวเองคือคือสองอย่างนี่แต่ว่าโกโก้ก็โอเคบางคนก็ถือกันก็โกโก้แต่ว่าเขา
อืม อ่า อ่าฮะ
บ่ค่อยมักอ่ะมันเป็นแบบ มันกินหอมของ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
กาแฟชาหลายกว่าแม่แม่ยังมักเลยเนาะชาเขียวนะชาเขียวนี่ดี
อ่า
ถ้าเขียวแซ่บไม่ดีแซ่บแล้วกันมันสุดยอดเลย
จริงๆไม่กินหรอ
อ่า
ทั้งแซ่บทั้งมันออกดี
ได้ผล ว้ายออกก็สั่น
ออกมัดใจ
อืมอืมอืม
มันพุ่ง
ก็คือแบบว่ากินกิน
ออก บ๊ายบายนะออกดีแม่
ก็คือแบบว่ากินได้ตลอดเลย
อืม
ก็คือแบบว่าถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าสิเป็นกลางกลางคืนเจ้าก็กินมันบ่
แมน
อ่ากลางคืนก็กินกลางเว้นเด
นั่นหรอเลยมากินเขาเด้อแม่กินหัวเด้อ
กลางเว้นกินบ่